นครปฐมเกินต้านขวางทางแชมป์รับหนักแน่นสุดท้ายไม่รอด สวัสดีคลิปสวัสดีครับ กลับมาพบกับ เก้าสิบเก้า cut บอลไทยกับผม JokeSocial วันนี้พามาดูเสือป่าราชานครปฐมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสำหรับทางเสือป่าราชาอยู่ที่อันดับ แปด ของตาราง และบุรีรัมย์ปราสาทสายฟ้าอยู่อันดับหนึ่งของตาราง ก่อนจะไปชมก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มนะครับ สี่สิบห้า นาทีแรกที่นครปฐมครับ ผู้ตัดสินคุณสงกรานต์บุญมีเกียรติให้สัญญาณนะครับเจ้าถิ่นชุดสีน้ำเงินครับครึ่งเวลาแรกบุกจากซ้ายไปขวา ที่อัดคูให้ ลูคัสคิสปริมเปิดมาลูกนี้ได้โขกด้วยแต่ว่าบอลไปตรงตัวครับจังหวะขึ้นโมงของสุภชัยใจเด็ด
โอ้โห จังหวะเปิดมาให้ของหม่งโล่งๆแล้วนะครับ ดูครับบอลจากคูนะครับคริสปิม แทรกไปรับบอลทางด้านขวาและหยอดเข้ามา จังหวะหม่งมัน น้ำหนักได้นะครับ แต่ว่าบอลเนี่ยมันไม่ออกซ้ายออกขวานะครับบอลไปตรงตัววัฒนชัยครับขวาไว้
ให้ต่ออ่าแล้วครับซ้ายซ้ายเห็นไหมเห็นไหมเห็นแล้วหลุดเลยครับลูกนี้ล็อกเสร็จแล้วจริงบอลโอ้โหไม่เข้าครับโอ้สุภชัยบอกทำไมไม่คืนครับ
เอามาปิดมุมไว้ได้แล้วก็เสียไปแค่ลูกเตะมุมครับดูครับตอกส้นมาแล้วคูไหลมาให้สุภชัย โล่งเลยครับสลักเลือกล็อกเข้ามาแล้วโอ้โหนี่เดินออกมาแล้วยิงเลยติดขาครับ
อ้าวแต่ว่าดูกาวตัดได้ครับบอลมาถึงธีราทรสายซัดหน่อยไม่ตรงกรอบครับ วัฒนชัยนี่เริ่มจะบดเลยนะครับอ่าครับจังหวะนี้คิสปิมคิสปิมลองยิงโอ้บอลชนเสา อ้าวได้ทีหนึ่งยอนคูเปิดจัดมาลูกนี้ไปติด
นี่ครับที่คริสปิมได้ยิงไกลก่อนครับประมาณยี่สิบห้าหลาครับเล็งแล้วก็ยิงโอ้โหชนเสาเต็มๆเลยครับ มาไม่ทันเลยครับวัฒนชัยแล้วจังหวะต่อเนื่องเนี่ย
อ้าวศศลักษณ์ครับไปอยู่ขวาแล้วให้สวยมากจังหวะนี้คิสปิมผลักมาบิโซลี่ได้ซัดโอ้โหติดอีกแล้วครับ อือหือ อ้าวแล้วบอลบอลไม่ออกบอลไม่ออกแต่เหมือนหรือเปล่านะครับเจ็บที่ไหล่ครับ
ดูครับคริสปิมหักกลับมาแล้วบิสลี่จับยิงอัด
โอ้โห
โอ้โห
คือโดนแบบเต็มแขนแขนห้อยเลยครับจังหวะที่โดนยิงอัดเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ คือเหมือนยังไม่ได้เกรงแขนดีสักเท่าไหร่โอ้โหเนี่ยโดนที่มือแล้ว โอ้โห เจ็บร้าวไปถึงไหล่
ตอนครูมองด้านในเปิดลูกนี้เอาติดเอาติดแล้วมาเข้าทางคิสปิมคิสปิมยิงติดทีมครับโอ้โห
ออกไปทางขวาแล้วคูเปิดอัดเข้ามาครับ สกัดไม่ดีครับณัฐนันท์แล้ว ได้ยิงด้วยนะครับแต่ว่ายังติดครับโอ้โหปิดมุมได้ดีครับวัฒนชัย
มาอีกหนึ่งเซฟครับโอ้โหครึ่งแรกนี่เซฟเยอะจริงๆนะครับ
สกัดไม่ดีครับทางณัฐนันท์เกือบไปเหมือนกัน
ทาบินัสให้สัสลักษณ์เอาละครับจะได้โยนอีกสักทีนึง เปิดเข้าไปลูกนี้ได้โขกบอลไม่ตรงกรอบก็แม่จังหวะขึ้นมงของโกลันคาซิส
นี่ครับเซตกันจนมาถึงสัสลักษณ์ได้ตั้งป้อมเปิดแล้วเลือกเลยครับที่เขาสิทธิ์ ตัดหน้าชิกินี่ครับแต่ว่าแหม มงออกไปแล้ว
กลับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับเกมฟุตบอลลีโวไทยลีกนะครับคู่ระหว่างนครปฐมยูไนเต็ดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ครึ่งเวลาแรกยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอศูนย์ศูนย์นะครับ เฮาซิส จอนคูแตะต่อสวยมากคิสปิมได้ซัดลูกนี้หนึ่งศูนย์ไปเลยครับโอ้โห มาลูกนี้ถือว่าทำกันยอดเยี่ยมเลยครับจังหวะที่ออนคูครับไหลให้กับลูคัสคิสปิมแล้ววิ่งมาซัดเบียดเสาแรกเข้าไปเลยครับ
ดูครับจังหวะเซตบอลกันนี่ครับ เขาสิทธิ์ให้คูแล้วคูดีต่อเร็วเลยครับไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับ วิ่งมาคนเดียวเลยแล้วโอ้โหตามมาช้าครับผู้เล่นของนครปฐม ดูครับ
ทีมครับไหลต่อขึ้นมาที่สุภชัย สุภชัยเลือกช่องนี้บิโซลี่ไหลคืนสุภชัยแล้วซ้ายยิงโอ้โห แม่ลูกนี้ไม่ต้องแรงครับแต่ว่าทิศทางครับหลุดไปนิดเดียวครับซ้าย
นี่ครับเล่นกันอย่างเข้าขายครับสุภชัยให้วิสลี่แล้วคืนมาโอ้โหนี่ ถ้าตกกรอบน่าจะหายครับเพราะว่ามาไม่ทันเลยครับ ทางวัฒนชัยแต่ว่า โอ้โหเฉียวเสาไปนิดเดียวครับลูกยิงด้วยซ้ายของสุภชัย
อ๋อบิโซลี่พลิกแล้วก็มีดีออนคูไหลมาจิงลูนิดโอ้โห แม่วัฒนชัยนี่เซฟด้วยสายตาแล้วนะครับแต่ว่ายิง
ทำกันสวยมากครับวิสลี่ไหลมาให้คูเคาะมาให้เขาสิทธิ์ยิงเลยครับโอ้โหจังหวะเดียวนี่ได้เข้าจะสวยงามมากนะครับเพราะต่อบอลกันสวยครับโอ้โหเฉียวเสาไปนิดเดียวครับ
คือมันเลี้ยวออกนิดเดียวครับจะได้ลูกที่สองหรือเปล่าคิสปิมคิสปิมให้สุภชัยจังหวะไม่ดีเท่าไหร่เปิดมาได้โขกแล้วก็สองศูนย์เลยครับโอ้โห แม่จังหวะสุภชัยเหมือนจะไม่ค่อยดีแต่ว่าเปิดตักกลับมานี่เข้าศีรษะกิเยเม่บิโซลี่ครับหนีเป็นสองแต่ว่านครปฐมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะ โวยจังหวะนี้ครับ คือฟ้องว่ายกเท้าสูงเนี่ยผู้ตัดสินเนี่ยคือมองว่าเป็นจังหวะที่คิสปิมชิงจังหวะเล่นได้ก่อนแล้วตรงนี้แต่ตรงนี้ต้องตรงนี้ต้องเช็คนิดนึงนะครับว่าจะล้ำหรือเปล่าครับจังหวะของสุภชัยกับสุภชัย อ่าครับบิโซลี่ขอแล้วเปิดมาถึงด้วยบิโซลี่ ยกไม่ผ่านครับโอ้โห พยายามจะยกหลบวัฒนชัยนะครับบอลมันติดแล้วยิงผิด บอลกลับไปที่อนุกรหาครับแต่งสายยิงเลยครับโอ้โห เซฟแรกของศิวรักษ์เทศสูงเนินครับโอ้โหกดเข้ามา
โอ้เซฟแรกมานาทีที่เก้าสิบแล้วนะครับนี่ครับบอลไม่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้ อนุกรจับแล้วซ้ายนี่คมอยู่แล้วครับโอ้โหยิงนี่ น้ำหนักเนี่ยได้นะครับแต่ว่าทิศทางเนี่ยมันไม่ห่างตัวศิวลักษณ์ครับปัดออกไป
จะเข้าไปดิ วัฒนชัยเปิดจามาก็ติดดีออนคูครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวนะครับหมดเวลาการแข่งขันครับฟุตบอลลีโวไทยลีกครับ นครปฐมยูไนเต็ดแพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับ
จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคู่นครปฐมพบกับบุรีรัมย์นะครับต้องชื่นชมทางนครปฐมยูไนเต็ดจริงๆนะครับรับได้แข็งแกร่งรับได้ทนทานแต่ว่าต้านไม่อยู่จริงๆบุรีรัมย์ก็โหมบุกเข้าใส่บุกเข้าใส่ยังไม่ยั้งและก็ทำจนได้สองประตูนะครับสำหรับสองลูกของทางบุรีรัมย์ลูกแรกเป็นของลูคัสคิสปิมและลูกที่สองเป็นของเจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นก็คือบีโซลี่นั่นเองนะครับสำหรับเกมต่อไปของทางนครปฐมยูไนเต็ดนะครับก็ออกไปเยือนเชียงรายยูไนเต็ดที่อยู่อันดับเจ็ดนะครับมีทั้งหมดสามสิบสามแต้มสำหรับสองทีมนี้นะครับก็จะเป็นการขับเคี่ยวเรื่องของอันดับว่าใครจะจบอันดับที่ดีกว่ากันในฤดูกาลนี้ก็มาติดตามชมก็แล้วกันนะครับสำหรับเกมต่อไปของทางบุรีรัมย์ปราสาทสายฟ้านะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ เอฟ ซี คู่นี้การันตีดุเด็ดเผ็ดมันอย่างแน่นอนบอกได้เลยว่าห้ากะโหลกตะโจ๊กบอกจาบเนื่องจากการท่าเรือ เอฟ ซี ต้องการจบฤดูกาลนี้ด้วยอันดับสองและจะเป็นขวากหนามนะครับขวางทางแชมป์บุรีรัมย์ให้ได้ต้องบอกเลยว่าชั่วโมงนี้ฟอร์มท่าเรือร้อนแรงแบบสุดๆร้อนแรงแบบจัดๆเหมือนอากาศเมืองไทยในช่วงนี้เลยแต่แน่นอนครับแค่พูดใครก็ทำได้นะครับยังไงก็มาติดตามก็แล้วกันสำหรับผมเองผมคิดว่าบุรีรัมย์ผ่านฉลุยแน่นอนครับสำหรับการท่าเรือนัดหน้าลูกกลมๆมีลมข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรที่บอกว่าแหงอะไรที่บอกว่าแน่อะไรที่บอกว่าชัวร์อาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็เป็นได้ยังไงก็ติดตามก็แล้วกันครับสำหรับนัดต่อไปของทางบุรีรัมย์และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับว่าการท่าเรือจะมาเป็นขวากหนามขวางเส้นทางแชมป์ของบุรีรัมย์หรือไม่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับรักบอลไทยเชียร์บอลไทยเพราะบอลไทยอยู่ในสายเลือด